เคยสงสัยไหมว่า ยาปฏิชีวนะที่เรากินกันทุกวันนี้มันมาจากไหน เรื่องมันเริ่มจากความซุ่มซ่าม ผมจะเล่าให้ฟัง ย้อนกลับไปปี หนึ่งเก้าสองแปด อเล็กซานเดอร์ เฟลมิง นักวิทยาศาสตร์ชาวสกอตแลนด์ทำงานอยู่ในห้องทดลองที่ค่อนข้างรก วันหนึ่งเขาลืมปิดจานเพาะเชื้อแบคทีเรียสแตฟิโลคอคคัสทิ้งไว้ แล้วไปพักร้อน พอกลับมาถึงห้องแลบเขาก็พบว่ามีราสีเขียวๆขึ้นเต็มไปหมด รอบๆรานั้นแบคทีเรียตายเกลี้ยง เฟลมิงถึงกับอุทาน เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย ราที่ว่านั้นคือเพนิซิเลียมนอตาตัม เขาเลยตั้งชื่อสารที่ฆ่าเชื้อแบคทีเรียว่าเพนิซิลิน เพื่อนร่วมงานถามว่า แล้วถ้าคุณไม่ลืมปิดจานเพาะเชื้อล่ะ เฟลมิงตอบติดตลก ก็คงไม่มีเพนิซิลินให้พวกเราใช้กันไง สรุปคือ ยาปฏิชีวนะช่วยชีวิตพวกเรานับล้าน เกิดจากความบังเอิญและความซุ่มซ่ามของนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่ง ใครจะรู้ว่าความไม่ระวังอาจนำไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ก็ได้